คลิปวิดีโอนี้สนับสนุนโดย UgPhone บริการ cloud phone ราคาถูกและมาแรงที่สุดในตอนนี้ หมดปัญหาเรื่องเปลืองไฟ ซี พี ยู ร้อน แบตเสื่อม สเปคเครื่องต่ำ เราสามารถเปิดเกมฟาร์มไอเทมทิ้งไว้ได้ยาวๆ ถึงแม้จะปิดเครื่องไป เกมที่เล่นไว้ก็คงอยู่เหมือนเดิม นอกจากนี้ UgPhone ยังเปิดได้หลายจอ แถมมีให้ใช้งานได้หลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Android iOS พี ซี และบนเว็บไซต์ ทั้งหมดที่พูดมานี้จ่ายค่าบริการขั้นต่ำเพียง สิบ บาทต่อวัน สำหรับใครที่สนใจสามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่าง หรือจะเอาโค้ดไปใส่ในแอปเพื่อรับเพชรใช้ลดราคาได้ถึง ยี่สิบ บาทเลยทีเดียว เริ่มโอเคครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนกันด้วยนะ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเกมเก่าน่าเล่นที่มีชื่อว่า Anime Adventure เป็นเกมที่เราต้องเข้าไปเล่นในแอป Roblox นะครับ แล้วก็ตัวเกมนี้เนี่ยจริงๆเปิดมานานมากแล้ว ตามที่บอกเลยว่ามันเป็นเกมเก่า แต่ว่าตัวเขาเนี่ยได้ทำการปิดตัวลง เพราะว่าปัญหาลิขสิทธิ์โดนการฟ้องนู่นนั่นนี่ จนในที่สุดเขาก็สามารถมาเปิดจริงได้อีกครั้งแล้วนะครับ แล้วก็มีการปรับแก้โมเดลมากมาย ที่ผมอยากจะมาแนะนำเกมนี้เพราะว่าคนไทยแล้วก็คนทั่วโลกให้ความสนใจกันเยอะมากๆ ในตอนนี้เนี่ยมีคนเล่นถึงหลักแสนกว่าคนเลยทีเดียว แล้วกลุ่มคนไทยก็คึกคืนกันมากๆ ตัวเกมเนี่ยมีระบบเทรดกับผู้เล่นด้วยกันเองได้ สามารถเอา unit เนี่ยไปแลกเปลี่ยนกันเองได้ เพราะงั้นมันก็จะมีเรื่องของการซื้อขายเข้ามาด้วย ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายตัวละคร ซื้อขาย ไอ ดี ส่วนรูปแบบของตัวเกมเนี่ยคร่าวๆเลยก็คือเกมนี้จะเป็นแนว Tower Defense หรือว่าป้องกันฐานนะครับ ให้เราเนี่ยทำการเอาตัวละครอนิเมะไปป้องกันฐานไม่ให้ศัตรูเนี่ยบุกฐานเราได้ ขณะเดียวกันเราก็ต้องจัดการอีกฝ่ายให้เสร็จจนครบ wave ที่เขากำหนด ภายในตัวเกมเนี่ยก็จะมีโหมดการเล่นมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นโหมด story ปกติ โหมด Challenge โหมด Infinity แล้วก็โหมดทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญก็คือไฮไลท์หลักจะมีการสุ่มเกิดขึ้นมาด้วยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มกันเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองดู gameplay กันสักหนึ่งตาก่อนดีกว่าเนาะ เวลาจะเล่นเกมอย่างแรกเลยคือเราต้องเอา unit เนี่ยมาสวมใส่ในทีมก่อนนะ ซึ่งโดยเริ่มต้นเนี่ยเขาจะให้สวมใส่ได้ทั้งหมด สี่ ตัวละคร ถ้าอยากจะสวมใส่เพิ่มก็ต้องเก็บเลเวลให้ครบก่อน เลเวลเราก็ได้จากการลงด่านนั่นแหละครับ วิธีการสวมใส่ก็ติ๊ก unit ที่เราต้องการ แล้วก็เลือกเป็น Equip หรือว่า Unequip ก็คือถอนออก เวลาเราคลิก unit เนี่ยมันก็จะมีบอกค่าพลังของ unit นั้นๆด้วยนะ ถ้าเป็นดาบก็คือพลังโจมตี ถ้าเป็นนาฬิกาทรายก็คือ cooldown การโจมตีถ้าเป็นธนูก็คือระยะการโจมตี เวลาเราจะเล่นก็ให้เรากดมาคลิกที่ Area นะ ด้านขวาล่าง ในนี้ก็จะมีโหมดการเล่นมากมายเลย เริ่มต้นเนี่ยให้เราไปเคลียร์เนื้อเรื่องหลักก่อนนะครับ ตรง Play Area จากนั้นก็ให้เราเดินเข้าไปในห้องที่ว่างเปล่านะ ที่เขียนว่า Empty พอเราเข้ามาในห้องเนี่ยเขาจะให้เลือกด่านนะที่ด้านขวามือ มันก็จะมีด่านให้เราเลือกมากมายเลย ด้วยความที่ตัวเกมมันเปิดมานานเนาะ ด่านก็จะมีเยอะมาก ก็เลือกด่านผ่านด่านไป เรื่อยๆ เวลาเราเล่นโหมดต่างๆเนี่ยก็สามารถเชิญผู้เล่นหรือว่าเชิญเพื่อนเข้ามาเล่นด้วยกันได้ด้วยนะ แล้วพอคลิกเข้าไปในด่านเนี่ยเขาจะมีถามว่า World Skip ไหมก็คือคุณจะ skip ไปด่านสุดท้ายเลยไหม พอผ่านด่านก็คือจะ skip ผ่านเนื้อเรื่องทั้งหมดให้เลย ในครั้งแรกที่เล่นด่าน หรือจะเล่นไปทีละด่านแบบผมก็ได้ การผ่านด่านก็หลักๆหนึ่งด่านจะมีทั้งหมดหก act ด้วยกันนะ แล้วก็จะมี Infinite ของด่านนั้นๆด้วย Infinite เนี่ยหมายถึงว่าเราเล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะแพ้เลย ก็คือผ่านผ่านปอนศัตรูเข้ามาใน wave เรื่อยๆเลย จากนั้นก็กดสตาร์ทได้เลย ถ้าเราไม่มีเพื่อนเข้าเล่นนะ ถ้าเรามีเพื่อนก็รอให้เพื่อนกดสตาร์ทครบหมดทุกคน โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ด่านหลักแล้วนะครับ ให้ทุกคนสังเกตที่ลูกศรนะ ลูกศรที่ชี้มาทางเราเนี่ยก็คือศัตรูเนี่ยจะเดินมาฝั่งนั้นเพื่อบุกบ้านเรา เพราะงั้นเราต้องเดินไปหาต้นตอของลูกศรนะ เพราะว่ามันเป็นแหล่งที่ศัตรูจะเกิดมา แล้วก็ถ้าอยากจะดูเส้นทางเนี่ยมันจะมีคีย์ลัดด้านบนด้วยนะ ถ้าเป็นตัว P คือดูเส้นทางศัตรูที่เดินมาชัดเจนเนาะ โอเค เริ่มต้นเลย อันนี้ผมเปิด auto skip wave นะ ก็เลยต้องเริ่มต้นเลยนะครับ ก็เริ่มต้นมาเราจะวางตัวละครที่ฟาร์มเงินให้กับเราได้ก่อนนะ อย่างเป็นตัวนี้ อ่ะผมก็จะวางไว้แล้วก็รอให้เงินมัน stack ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โดยเงินเนี่ยมันจะได้จากการผ่าน wave เนาะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่กด auto skip wave เนี่ย มันก็ต้องมากด skip เองนะ เวลาที่ wave นั้นหมดเวลาก็วางตัวเงินไว้นะครับ โอเค จากนั้นเราก็จะวางตัว damage ที่เราต้องการจะใช้งานนะครับ จากนั้นเนี่ยพอเราได้ตัว damage แล้วปุ๊บเราก็คอยมาอัพ stat ตัว damage เรื่อยๆนะ หรือว่าจะไปอัพตัวเงินให้หมดก่อนก็ได้นะ เวลานั้นเงินมันจะได้แบบว่าเยอะๆนะครับ ตัวละครที่ใช้ฟาร์มเงินเนี่ยมันจะผลิตเงินให้เราเมื่อจบ wave นั้นๆนะครับ ไม่ใช่ว่าจะผลิตให้เงินได้เรื่อยๆนะ จากนั้นเราก็เอาเงินมาอัพตัว damage หลักของเรา จะสลับจะอัพเงินอัพตัว damage อย่างนี้ก็ได้ หรือใครจะอัพตัวเงินให้สุดก่อนเลยก็ได้พลิกแผนการเล่นแล้วแต่เราชอบเลย อ่ะไหนๆก็ยังอยู่ในการเล่นอยู่ ผมจะพาไปดูเรื่องของ Auto Skip Wave ด้วยเลยแล้วกัน ถ้าในช่วงเริ่มต้นเนี่ย มันจะไม่ติ๊กตรง Auto Skip Wave ไว้นะ ให้เรามาเปิด ถ้าเป็นปิดอย่างนี้จะเป็นยังไงใช่ไหมก็คือ มันจะมีถาม อ่าเห็นไหม skip wave หรือเปล่า ถ้าเรากด yes มันจะปล่อย wave ถัดไปขึ้นมาทันที แต่ถ้าเราไม่กดมันก็จะยังไม่ปล่อยมาจนกว่าตัว wave เนี่ยมันจะ cooldown หมดของมันเองนะครับ ซึ่งถ้าใครไม่ชอบเราก็ไปกด auto skip wave ไว้ มันจะได้ไม่ต้องมาถามเราซ้ำๆ แล้วก็ในด่านเนี่ยก็จะมีหลากหลายมากมายเลยให้เราตั้งค่านะ ลองมาอ่านดูกันได้นะครับ แล้วก็เกม Roblox เนี่ยปกติมันจะมีแปลไทยอยู่แล้วนะ โดยใช้ระบบ เอ ไอ ในการแปล อาจจะไม่ได้อ่านได้ลื่นไหลขนาดนั้น แต่ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ระบบ เอ ไอ ของเขา ถัดมาเนี่ยจะพาไปดูที่ด้านขวาบนนะ มันจะมีไอคอนเล็กๆวางอยู่ สี่ อันใช่ไหม ไอคอนแต่ละอันคืออะไร อันแรกเลยก็คือรูปหัวใจขวาสุดก็คือโชว์เลือดของศัตรู ถ้าเราปิดไว้ศัตรูจะไม่โชว์เลือด แต่ถ้าเปิดไว้ศัตรูก็จะโชว์เลือด ต่อมา เอฟ เอ็กซ์ ก็คือ Effect ถ้าเราปิดไว้ Effect เวลาโจมตีเนี่ยมันก็จะไม่แสดงออกมา ต่อมาก็คือรูปตกใจ ตกใจก็คือเราสามารถกดเพื่อดู status ของตัวละครเราได้นะ ว่าตอนนี้มีค่าพลังเท่าไหร่จากการอัพเวลมา แล้วก็สุดท้ายจะเป็นตัว P ตัว P ก็คือแสดงเส้นทางศัตรูที่จะเดินมาบุกฐานเรา เพราะว่าบางด่านเนี่ยมันจะมีการเดินมาสองทางแยก ยิ่งเราไปเล่นด่านสูงๆหรือว่าด่านยากๆเนี่ยลง challenge ลง raid อะไรเงี้ย มันจะมีด่านที่แยกออกเป็นสองทางด้วย อ่าแล้วก็มาอัพตัวละครของเรานะ พอเงินครบแล้ว แล้วก็ในตัวละครของเราเนี่ยมันจะมีตั้งค่าการเล็งเป้าด้วยนะ เวลาเราคลิกที่ตัวละครเราสังเกตที่ตรงข้างๆกับ sell หรือว่าขายตัวละครเนี่ยก็คือ first first คือระยะการเล็งก็คือเล็งตัวแรกสุด closest แล้วก็ last last เนี่ยจะเล็งตัวสุดท้าย fast ก็มาลองตั้งค่าดูได้ strongest ก็คือยิงตัวแข็งแกร่งที่สุด weakness ก็คือยิงตัวอ่อนที่สุดนะ แล้วก็เราสามารถที่จะ spectate หรือว่าดู preview ตัวละครนั้นๆแบบโชว์เต็มรูปแบบได้คือกดรูปดวงตา มันจะให้เราเนี่ยส่องตัวละครนั้นๆนะครับ แบบว่าใครอยากจะมาดูความเท่อะไรเงี้ยก็มาดูตรงหัวข้อ spectate ได้นะ นี่ซูมสกไกลเลย ซูมสกไกลเลย ใช้มือถือมันจะซูมยากหน่อยอ่ะ อ้าว แล้ว เอาแล้วไง ซูมไกล ซูมออกไม่ได้ด้วย โอเค ปกติจะเล่นบนคอมนะ เล่นมือถือลำบาก เล่นมือถือมันแบบว่าคุมยากนิดนึง อ่ะ แล้วก็กดอัพไปเลยนะ อัพไปเพิ่มมาเลย แล้วก็ถ้าขึ้นเป็น max อย่างนี้ก็คือเราอัพตัวละครจนถึงขั้นสูงสุดแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไปอัพอะไรเพิ่ม ลงตัวใหม่หรือว่าไปอัพตัวเงินก็ได้ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยตัวเงินถ้ามันเกิน ยี่สิบ wave ไปก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ หรือแล้วแต่คนเนาะ เพราะอย่างที่บอกไปว่าตัวเงินมันจะผลิตเงินให้เราก็ต่อเมื่อ wave จบ ถ้าเรา wave ไปไกลแล้วมันก็จะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ อ่ะผมก็จะวางตัวใหม่เลย วางตัวเพิ่มเข้าไปอีก แล้วก็การวางตัวละครเนี่ยมันจะมี limit จำนวนในการวางด้วยนะ ถ้าตัวไหน limit แล้วปุ๊บก็จะวางเพิ่มไม่ได้ นอกจากนี้ตัวละครก็จะมีเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรเป้าหมายการโจมตีด้วย ลักษณะการโจมตี มีการโจมตีภาคพื้น โจมตีภาคอากาศนะ วิธีการดูก็คือถ้าตัวละครไหนโจมตีภาคพื้นก็จะขึ้นชื่อว่า จี อาร์ เอ็น ดี นะ หรือเขาเรียกย่อๆว่ากาว แล้วก็ถ้าตัวละครตัวไหนโจมตีทางอากาศเนี่ย มันจะขึ้นว่าฮิลนะ นี่ผมจะวางอิทาจิไว้ด้านบน นี่มันจะขึ้นว่าฮิลตรงด้านซ้ายบนของตัวละคร ส่วนไอคอนเล็กๆที่อยู่ถัดมาเนี่ยจะเป็นธาตุนะ ธาตุของตัวละคร อ่ะ อัพไปเลย มันเป็นด่านแรกๆอยู่นะ ก็เลยผ่านง่ายๆนะครับ เดี๋ยวถ้าด่านหลังๆเนี่ยมันจะมีความ challenge เข้าไปอีก แล้วแต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีความสามารถแตกต่างกันด้วยนะ อย่างเช่นกาอาระเนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถ stun ศัตรูได้นะ ถ้าเราอัปเกรดเขาจนถึงขั้น max สุด แล้วก็จะมีตัวละครประเภทที่เอาไว้ buff เอ ที เค เอาไว้ slow ศัตรูอะไรแบบเนี้ย มีหลากหลายตัวละครที่สามารถพลิกแพลงเล่นได้ ส่วนวงสีฟ้าก็คือระยะการโจมตีนะครับ แล้วก็รอศัตรูบุกมา wave เนี่ยถ้าเป็นด่านเนื้อเรื่องจะมีอยู่ทั้งหมด สิบห้า wave นะครับ ถ้าจบ สิบห้า wave ปุ๊บ มันก็จะ แสดงผลลัพธ์พอดีระวังไว้ไกลไงศัตรูก็เลยเดินช้า เกมนี้เหมือนมันจะไม่มี speed เนาะเดี๋ยวผมอาจจะตัดไปตอนที่สู้บอสเลยกันละกัน โอเคบอสมาแล้ว วิธีการดูบอสก็คือมันจะมีหลอดเลือดหลอดใหญ่ลงมาข้างล่าง แล้วก็จะมีดาวติดไว้นะครับ อันนั้นคือบอส บอสแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี mechanic การเล่นที่ต่างกันด้วยนะ บางตัวก็สามารถเรียกลูกน้องได้ บางตัวก็สามารถแยกร่างได้ บางตัวก็จะมีเกราะ มีโล่ บางตัวก็จะสามารถ stun เราได้ แต่ถ้าเป็นบอสเนื้อเรื่องมันก็จะผ่านได้ง่ายประมาณหนึ่ง หลักๆเนี่ยเกมมันจะไปยากตอนที่เราไปลง Infinity หรือว่าลง raid นะครับ คนที่ลงไม่ไหวหรือว่ามีตัวไม่เยอะเนี่ยก็อาจจะไปลงกับสตรีมเมอร์ที่เขารับพาลงนะ หรือไม่ก็ไปเล่นกิจกรรมกับสตรีมเมอร์ที่เขา stream เกมนี้สนุกสนุกได้ หรือบางคนถ้าไม่ไหวก็ไปซื้อตัวละครจากในกลุ่มมา แต่ในกลุ่มเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะ เพราะว่าคนมันเยอะ มีมิดคอยโกงอยู่ตลอดเวลา อ่า พอจบด่านปุ๊บเขาก็จะสรุปผลมาว่าเราได้เพชรมาเท่าไหร่ แล้วก็ได้ เอ็กซ์ พี มาเท่าไหร่ แล้วก็ตัวละครที่เรามีในคลังเนี่ยมันได้เลเวลเท่าไหร่นะครับ กด next ปุ๊บ แล้วก็จะได้ไอเทมที่เอาไว้อัปเกรดเลเวลตัวละครของเรานะ กด replay เพื่อเล่นซ้ำ กด next level เพื่อไปด่านต่อไป กด return to lobby ก็คือกลับไปที่หน้าหลักของเรา หลักๆปัจจัยของเกมนี้ก็คือการสุ่มจะใช้เพชรนะครับ ซึ่งเพชรเนี่ยก็จะได้จากการผ่านด่านแบบตะกี้เลย แล้วก็ได้จากการเล่นแต่ละโหมด ส่วนเรื่องของโค้ดเกมนี้มีโค้ดให้เรากรอกด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดู หลังจากที่เราเข้ามาในหน้าหลักแล้วก็เดินตรงไปเลยครับ แล้วก็เลี้ยวมาทางซ้าย จะมีโค้ดให้เรากรอกนะ แล้วก็กดกรอกโค้ดไปได้เลย ตอนนี้โค้ดมีอยู่ทั้งหมด สาม โค้ดด้วยกันนะ ใครที่สนใจก็เดี๋ยวจะไปเอาไว้ตรงคำอธิบายคลิปนะครับ กด redeem อ่าขึ้นโค้ด redeem ปุ๊บก็คือได้แล้ว ต่อมาเดี๋ยวผมจะพาไปกดกาชากัน ก็คือมาที่ area เหมือนเดิม ขวาล่าง แล้วก็มาที่ summon ตู้กาชาเกมนี้จะมีอยู่หลักๆทั้งหมด สาม ตู้ด้วยกันนะ ตู้แรกก็คือตู้ตัวละคร ตู้บนสุดจะเป็นตู้อีเวนต์ อย่างเช่นตอนนี้ก็คือมีอีเวนต์ skin ใช้ดาวในการสุ่ม ตัวละครก็ใช้เพชรในการสุ่ม แล้วก็มีตู้ Legacy อีกตู้หนึ่งก็จะใช้เงินสกุลพิเศษในการสุ่มนะ เป็นเพชรสีทอง การสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยก็จะใช้เพชร ห้าร้อย เพชรนะครับ ถ้าใครมีระบบพรีเมียมก็จะได้ราคาถูกลงมากดไปเลย แล้วก็จะมีตัวละครโผล่ออกมาแบบนี้ มีระดับแตกต่างกัน อ่า นี่เป็นตัว Epic Rare Epic ใหม่ แล้วก็กดไปเรื่อยๆได้เลย โอ้ ได้ตัวสีทองใหม่ด้วยนะ เป็น ดี โอ โอเค ทีนี้เวลาที่เราสุ่มตัวละครมาเนี่ย บางทีมันจะรกคลังใช่ไหม เราสามารถมาตั้งขาย auto ได้ที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างหน่อยนะ มันจะมี auto sell ก็กดลูกศรแล้วก็เลือกว่าเราจะขายตัวละครไหนแบบ auto นะ ก็จะมีขาย rare auto อ่ะ กดติ๊กถูกไปได้ ขาย epic auto อะไรเงี้ย อ่ะ มือถือมันกดยากอ่ะ งั้นขอไม่สาธิตละกันเนาะ ลองไปกดด้วยกันเองนะครับ ส่วน shiny คืออะไร shiny คือตัวละครพิเศษ เวลาเราสุ่มเนี่ยมันจะมีโอกาสออกตัว shiny ด้วยนะ แล้วก็เวลาที่เราลงด่านเสร็จเนี่ย มันจะมี quest ให้เรารับด้วยนะครับ ให้เรามากดที่คำว่า quest นะ มุมขวาบน quest เกมนี้จะมีทั้งหมด สี่ แบบ Event Daily Infinite แล้วก็ Story นะ ก็ตามชื่อเลยตามแต่ละ quest Event ก็ไปทำตาม Event Daily ก็ quest ประจำวัน ใครอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกก็สามารถแปลไทยได้ กดมาที่รูป Roblox นะ ด้านซ้ายบนแล้วก็มาที่ตั้งค่า แล้วก็เลือกภาษานะ นี่มันจะมีภาษาประสบการณ์นะ ปรับจากอังกฤษเนี่ยเป็นตัวภาษาไทยได้ อย่างเช่นตะกี้เราผ่านเดไอ Story มา แล้วก็มารับ quest ได้ รับรางวัล มี เก้าร้อย อ่ะ ไปสุ่มอีกสักรอบนึงแล้วกันนะ Rare Legendary โอ้ ตัวใหม่ Rare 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 เหมือนเดิม Rare ต่อ Rare ไม่หยุด Rare อีกแล้ว โอเค ได้ Legendary มาตัวหนึ่งก็ถือว่ายอดเยี่ยมแหละ ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูระบบอัปเกรดความเก่งตัวละครกันบ้าง อย่างแรกเลยก็คือการอัพเลเวลอย่างที่ได้บอกไปช่วงต้น เวลาเราผ่านด่านเราจะได้ตัวที่อัพเลเวลมา การอัพเลเวลก็มากดที่ unit เลยนะครับ ด้านซ้ายมือ แล้วก็เลือก unit ที่เราจะอัพเลเวลนะ แล้วก็กด feed แล้วก็เลือกตัวไอเทมที่เราอัพเวล ถ้าเราขี้เกียจเลือกแล้วก็กด add all ได้เลย มันก็จะ add เข้าทั้งหมด แล้วก็กด feed ส่วนการอัพเลเวลแบบนี้ก็คือการกิน ให้เรากดคลิกที่ตัวละครแล้วก็กด food แล้วก็กดเลือกตัวละครที่เราจะกินนะ กดเลือกไปได้เลยว่าเราจะกินตัวไหน แล้วก็กด food กด accept อ่ะเรียบร้อยแล้ว ตัวละครที่เป็นตัวเงินเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องอัพเวลก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้มี damage เอาไว้ฟาร์มอย่างเดียวนะ เพราะงั้นตัวนี้ก็ไม่ต้องอัพก็ได้ แล้วก็มีการล็อกตัวละคร มีการวิวตัวละครเพื่อดู ล็อกก็คือการเราขายทิ้งนั่นแหละ การอัปเกรดตัวละครต่อมาก็คือการสุ่มเทรด ให้เรามาที่ Area แล้วก็มาที่คำว่า Trade and Evolve การสุ่มเทรดก็เลือกตัวละคร เลือกตัวที่เราต้องการจะสุ่มเทรด กด Choose แล้วก็ให้เราสุ่มเทรดได้เลย โดยเทรดเนี่ยมันจะมีเทรดสองแบบก็คือเทรดแตกสลายแล้วก็เทรดปกติ ถ้าเทรดแตกสลายก็ใช้ ห้า ชิ้น ถ้าเทรดปกติก็ใช้ หนึ่ง ชิ้น กดคำว่า Reroll Token ด้านล่างเห็นไหม ที่เขียนว่าคูณหนึ่งก็คือผมมีอันนึง อ่ะก็ได้ Superior สอง <laughs> ตอนแรกเป็น Superior สาม ดีๆ สุ่มปุ๊บได้ สอง เฉยเลย downgrade ตัวเองซะแล้ว การอัปเกรดตัวละครต่อมาก็คือการ Limit Break ก็จะอยู่ข้างๆกันเลย การ Limit Break เนี่ย อันนี้ผมอาจจะอธิบายได้ไม่ถูกต้องเท่าไหร่ เพราะว่าผมเพิ่งเคยเห็นใน Roblox เอ ดี อันนี้ล่าสุดเลย ก็คือเขาจะให้เราทำการ Limit Break ตัวละครนะ เลือกตัวละคร แล้วก็ได้เลือกไอเทมที่เป็นเพชร แล้วก็มีไอ้วงกลมหมุนๆแล้วก็จะมีบวกเลือกอีกตัวละครหนึ่ง คิดว่าไอตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เขาให้เลือกเนี่ย มันน่าจะเป็นตัวซ้ำนะ คล้ายๆกับอ่าอัพดาวอัพขั้นอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวผมลองดูตัวนี้เลยดิว่าได้ไหมเอ้ยไม่ใช่แฮะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่อันเนี้ยเพิ่มความเก่งตัวละครแน่นอน ใครที่รู้ก็มาแนะนำกันได้นะ ต่อมาก็จะมีระบบ Evolve ก็คือ E ไอระบบพัฒนาร่าง ระบบนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ ไปเอาของ Evo ได้จากการลง raid นะ เลือก unit พอเรากด Evo เลือกปุ๊บเขาก็จะถามว่าเรามีอุปกรณ์ครบไหมทางด้านขวามือ ถ้าเรามีครบเราก็สามารถกด Evo ได้เลย อย่างตัวนี้ไม่ใช้ไอเทมสำคัญอะไรมากนะ ใช้แค่ดาวอย่างเดียว แต่บางตัวเนี่ยมันจะใช้ไอเทมสำคัญด้วย ซึ่งเราก็ต้องไปหาจากใน raid วกกลับมาเรื่องระบบเทรดกันสักหน่อย วิธีการเทรดกับเพื่อนในเกมก็คือให้เรามากดคลิกคำว่าเทรดนะ ด้านซ้ายมือ เพื่อนที่แสดงในเมนูเทรดเนี่ยจะเป็นเพื่อนที่อยู่ในเซิร์ฟเดียวกันกับเรา เราก็สามารถกด request เพื่อส่งคำขอในการเทรดกับเขาได้ หนึ่งวันเนี่ยจะมีแต้มการเทรดอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ แต้มนะครับ ถ้าเราใช้หมดก็ต้องรอวันถัดไป ส่วนการจะไปเทรดกับเพื่อน สมมติว่าเข้าเกมพร้อมกันแต่ไม่เจอกันเนี่ย เราต้องเข้าเซิร์ฟเวอร์เดียวกันนะ วิธีการเข้าก็คือก่อนที่ทุกคนเข้าเกมอ่ะ มันจะมีขีดสามขีดจุดสามจุดใช่ไหม พอเรากดมาปุ๊บก็ให้กดเข้าร่วมกับเพื่อนที่เป็นตัวละครสองตัวไอคอนคนสองอันติดกัน แล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ของเพื่อน ถ้าเพื่อนยังไม่มีเซิร์ฟก็ให้เพื่อนๆกดจุดสามจุดเหมือนเดิม แล้วก็กดสร้างเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมา เกมนี้สามารถสร้างเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวได้ฟรีนะ ไม่ต้องซื้อ แล้วก็ให้เพื่อนคนนึงกดสร้างเซิร์ฟ ให้เราเข้าไปในเซิร์ฟของเพื่อน เท่านี้ก็สามารถไปเทรดกันได้แล้ว หรือจะไปเทรดไปซื้อขายกันก็ทำแบบนี้ได้เช่นกัน ระบบการเล่นต่อมานอกเหนือจากการตะลุยด่านก็จะมีตามนี้เลยนะอันแรกเลยก็คือตัว Infinity Mansion อันนี้จะเป็นระบบใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาเลยก็คือให้เรามาทำการไต่ด่านตะลุย Infinity Mansion ไปเรื่อยๆนะ แต่ละห้องเนี่ยก็จะมีศัตรูคอยต่อสู้กับเรา ยิ่งเราไปห้องที่ลึกมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะได้ ranking ที่สูงมากขึ้นเท่านั้น สังเกตที่ด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะมี ranking ของคนที่เขามาเล่นในโหมดนี้อยู่นะ แล้วก็ด้านขวามือก็จะบอกว่าถ้าเราผ่านห้องชั้นนี้ไปจะได้รางวัลอะไรตอบแทนกลับมาบ้าง อย่างเช่นผ่านห้อง สิบ ได้ ห้า Summon Ticket ผ่านห้อง ยี่สิบ ได้ สิบ Summon Ticket ผ่านห้อง สามสิบ ได้ ห้า Star Remnant แล้วก็ถ้าผ่านห้องร้อยก็จะได้ Puppet Star มา หนึ่ง อัน ของพวกนี้ก็ใช้ในการอัปเกรดตัวละคร Evo ตัวละคร โหมดการเล่นต่อมาก็คือ Challenge โหมดนี้ใน หนึ่ง วันจะมีอยู่ทั้งหมด สอง ห้องด้วยกัน ห้องแรกห้องสีทองก็คือ Challenge ที่มา หนึ่ง ครั้งต่อวัน เล่นได้ หนึ่ง ครั้งต่อวัน ส่วนอีกห้องนึงก็คือห้อง Challenge ปกติ ห้องนี้จะรีทุกๆ สามสิบ นาทีนะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็คือแต่ละแต่ละ สามสิบ นาทีเนี่ยมันจะมีห้อง random ขึ้นมา ซึ่งห้องพวกนี้มันจะ random ความเก่งของศัตรู บางห้องก็คือมีโล่ศัตรูมีโล่ทุกตัว บางห้องศัตรูวิ่งไวอย่างเช่นห้องนี้ บางห้องศัตรูรีเลือดได้มี regeneration อะไรแบบเนี้ย หลักๆเราจะลง challenge เพื่อหาดาว แล้วก็หาเพชรได้ ดาวก็เอาไว้ใช้ evo ตัวละคร แล้วถ้าเกิดว่า unit ที่เราสุ่มมาเนี่ยมันเป็น unit พิเศษต้องใช้ของเฉพาะในการ evo ให้เราไปหาที่ raid raid จะเป็นการเล่นอีกโหมดนึงเหมือนกัน การเล่นโหมดนี้เราจะไปหาไอเทมเพื่อใช้ในการซื้อของในการ evo ก็มาดูที่ Raid Shop ได้ ใน Raid Shop เนี่ยจะมีของให้เราซื้อมากมายเลย เราก็ต้องเอาของเนี่ยเอา coin ที่เราได้จากการลง raid เนี่ยมาซื้อ แต่ละห้องเนี่ยจะมีสกุลเงินต่างกันนะ อย่างเช่นห้อง Secret Planet เนี่ยจะเป็นสกุลเงิน Mage Mark ถ้าเรา ลง raid ห้องนี้ปุ๊บเราได้สกุลเงินนี้มาแล้วก็เอามาซื้อของที่อยู่ในห้องนี้ได้ พวกไอเทมพิเศษก็ต้องหาจากในนี้นะ อย่างเช่นดาบคู่อันเนี้ยเป็นของที่เอาไว้ใช้ Evo ตัวละครโดยเฉพาะเป็น Special Unit ก็ต้องมาหาที่ระบบ raid ห้องของ Curse Festival เท่านั้น ระบบการเล่นต่อมาก็คือทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ใน area นะ เราต้องเดินมาหาเอง จากจุดหลักปุ๊บก็เดินวงกลมวน มันจะอยู่ใกล้ๆกับโค้ชเนาะ การเล่นของทัวร์นาเมนต์ก็คือเขาจะเน้นแข่ง damage กัน ใครทำ damage ได้สูงสุดก็จะได้รับของรางวัลที่แตกต่างกัน มาดูตรงนี้ได้ อย่าง top ห้า ก็จะได้ของอีกแบบนึง คนที่ทำ damage ได้ เก้าสิบห้าจุดอ่าเก้าสิบห้าถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็จะได้อีกแบบหนึ่ง แล้วทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันจะจัดขึ้นทุกๆสัปดาห์ สัปดาห์ละครั้ง แล้วก็พอสิ้นสุดสัปดาห์ปุ๊บก็จะตัดยอด แล้วก็นับว่าใครอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ แล้วก็จะมีการแจกจ่ายรางวัลเข้าไปตาม reward ที่เราไปดูเมื่อกี้ตรง All Reward ส่วนระบบต่อมาที่เป็นกิลเนี่ย อันนี้ผมอาจจะยังโชว์ไม่ได้ เพราะว่าผมยังไม่ได้เข้ากิลใครเลย แล้วก็ยังไม่ได้สร้างกิลเองด้วยนะครับ ใครที่อยากจะรู้ว่าระบบกิลมีอะไรบ้างก็ลองมาดูได้ แต่เหมือนจะยังไม่มาหรือเปล่านะ เห็นขึ้นว่า coming soon ปิดท้ายด้วยระบบ Battle Pass เกมนี้มี Battle Pass ด้วยนะ ให้เราสามารถมารับของได้ ถ้าเราเล่นผ่านแต้ม Battle Pass ไปถึงระดับหนึ่ง ซึ่งถ้าเป็นสายฟรีก็รับได้แค่ของด้านบน ถ้าเติม Battle Pass ก็จะได้ของด้านล่างมา วิธีเติมก็ต้องเติมเงิน Robux เข้าไปในเกมนะครับ ซึ่งเติมร้านไหนนั้นก็ลองไปค้นหากันเองได้ ต้องเป็นร้านที่มีความน่าเชื่อถือด้วยนะอย่าไปเติมร้านที่แบบว่าเพิ่งสร้างใหม่หรือว่ายอดไม่เยอะ หรือว่าเครดิตไม่ดี ไม่งั้นเราอาจจะโดนบิดได้ ส่วนกลุ่มซื้อขายใครที่อยากจะมาเล่นหาเงินกินหนมก็ลองไปค้นหากันเองได้นะครับ พิมพ์ไปว่า Anime Adventure ซื้อขายไทยก็จะไปเจอกับหลากหลายกลุ่มมากมาย แต่ละกลุ่มก็เรียกได้ว่าหลักแสนกันทั้งนั้นเลย คนโพสต์กันนี่แบบว่าไม่หวาดไม่ไหวต่อวัน ใครอยากเก่งเร็วก็ไปซื้อตัวละครได้ แต่ก็ต้องระวังการโดนบิดด้วยเหมือนเดิม ยิ่งคนเยอะมิตรยิ่งเยอะนะครับ หมายถึงมิจฉาชีพนะ โอเค คลิปนี้ก็คงจบลงแต่เพียงเท่านี้ คิดเห็นอย่างไรชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับ ส่วนเกมต่อไปที่ผมจะเอามาแนะนำจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย ไปละ สวัสดีครับ